นี่ไอ้หนูทำอะไรอ่ะ
พี่เป็นเจ้าของรถคันนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ แล้วมีอะไร
ผมขอโทษครับ ผมปั่นจักรยานโดนรถของพี่
นี่ แกขับรถอะไรของแกนี่ฮะ รถคันเบลเลอร์นี่มองไม่เห็นได้ยังไง
ผมขอโทษครับ หมาวิ่งไล่ผม
ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วรถฉันหายไหมเนี่ยฮะ พ่อแม่อยู่ไหนเนี่ยฮะ ไปตามมาเดี๋ยวนี้เลย
ฟาร์มลูก นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
นี่ลูกของเธอเหรอ
แม่ครับ ผมปั่นจักรยานโดนรถพี่เขา
นี่เธอ ชดใช้ค่าเสียหายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
ค่ะ ฉันจ่ายค่าเสียหายให้คุณก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าแจ้งความเลยนะคะ มันเท่าไหร่ล่ะคะ
ดูจากสภาพรอยแล้วเนี่ย ฉันคิดให้เธอแค่หมื่นห้าก็พอ
หมื่นห้า
เร็วๆสิ อยากเลี้ยงลูกไม่ดีเองนี่ ชดใช้ค่าเสียหายมาเร็วๆ ฉันจะได้รีบไปทำธุระ
คุณคะ ฉันขอแบ่งจ่ายสองพันก่อนได้ไหมคะ
อ้าว แล้วแล้วที่เหลือล่ะ
คือว่าตอนนี้แม่ฉันกำลังป่วยอะค่ะ ฉันต้องเก็บเงินไปซื้อยาให้แม่ แล้วก็อีกหลายวันด้วยกว่าเงินฉันจะออก คุณรับไปสองพันก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ แกจะไปหาวิธีไหนมาก็ได้ ไปหาเงินมาให้ฉัน ถ้าแกไม่ไปหามาให้ฉัน ฉันจะแจ้งตำรวจ ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ
เออ ก็ได้ค่ะ ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะหามาจ่ายให้คุณค่ะ
ก็แค่นั้น
งั้นคุณเอาเงินนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวที่เหลือฉันโทรยืมเจ้านายแป๊บนึงนะคะ
อืม
คุณคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ
นี่ นั่นมันเงินฉันนะ แล้วแกเป็นใคร แกมายุ่งอะไรด้วย
คุณดูพวกเขาสองคนสิ เงินก็ไม่ค่อยจะมี คุณจะเรียกค่าเสียหายเขาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แหม ก็มันไม่ใช่รถของแกนี่ แกดูรอยสิ รอยลึกขนาดนั้นอะฉันคงต้องเปลี่ยนประตูใหม่ซะมั้ง
งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ คุณช่วยลดค่าเสียหายให้เขาหน่อยได้ไหม
ลดค่าเสียหายให้หน่อยได้ไหม นี่แก แกคิดว่าแกเดินซื้อของในตลาดนัดหรือยังไงอะถึงได้ต่อราคาฉันแบบเนี้ย
เมื่อกี้คุณเรียกค่าเสียหายเขาเท่าไหร่นะคะ
หมื่นห้า
งั้นเดี๋ยวฉันจ่ายให้เองค่ะ
อืม ก็ดีนะ ฉันจะได้ไม่ต้องรอนาน
หนู คราวหน้าคราวหลังก็ระวังให้มากกว่านี้นะครับ
ครับ
นี่ค่ะเงินของคุณ ฉันคืนให้นะคะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
จ้ะ งั้นพวกคุณไปได้แล้วค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ฉันจัดการเอง ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ไปลุก
นี่เธอ เร็วๆเข้าสิ ชักช้าลีลาอยู่นั่นแหละ ฉันรีบไปทำธุระต่อ
ค่ะ ทั้งหมดหมื่นห้าใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วไหนล่ะ
งั้นฉันขอโอนนะคะ อุ๊ย แบตหมด ทำไงดีอะ คุณคะ คุณพอจะมีแบตสำรองไหมคะ
นี่เธออย่ามาตุกติกกับฉันนะ
แบตฉันหมดจริงๆค่ะ นี่ไงคะ
โอ๊ยเอาไงต่อดีวะเนี่ย เป็นวันอะไรของฉันวะเนี่ยโอ๊ย แล้วจะเอาไงดี
อ๋อ ฉันมีแบตสำรองอยู่นะคะ น่าจะอยู่ในรถของคุณ ฉันขอกุญแจรถคุณหน่อยได้ไหมคะ
อะไรของแกอีกเนี่ย
ถ้าคุณไม่เปิดรถให้ฉัน ฉันก็โอนเงินให้คุณไม่ได้นะคะ อุ๊ย ลืมไป กุญแจรถอยู่กับฉันนี่นะ มาอยู่นี่ได้ไงนะ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณ เป็นอะไรเหรอคะ ไม่เอาแล้วเหรอเงินอะ
ฉันไม่เอาแล้วฉันไม่เอาแล้วเงินน่ะฉันจะไปพบลูกค้า
เงินตั้งหมื่นห้าเลยนะคะ ถ้าไม่เอาเนี่ยเสียดายแย่เลย
นี่เธอเธอจะเอาอะไรกับฉันนักหนาฉันบอกว่าฉันไม่เอาแล้วไง
คุณแอบอ้างว่ารถคันนี้เป็นรถของคุณเอง แล้วไปเรียกเก็บเงินจากคนอื่น พฤติกรรมที่คุณทำเนี่ยมันน่ารังเกียจมากนะคะ
ฉันขอโทษ
คุณก็หากินง่ายดีนะคะ เอาความเดือดร้อนของคนอื่นมาเป็นผลประโยชน์ของตัวเอง คุณก็เห็นนี่ว่าสองแม่ลูกเขาลำบากขนาดไหน
ฉันขอตัวก่อนแล้วกัน
อย่าคิดจะหนีนะคะ ฉันถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ค่ะ ขอแจ้งความคดีกรรโชกทรัพย์ค่ะ
คุณคะคือ คือฉันขอโทษคุณนะคะคือจะให้ฉันทำอะไรก็ได้ค่ะคุณให้โอกาสฉันเถอะนะคะนะคะ
ที่คุณยังไม่ให้โอกาสคนอื่นเลย แล้วจะมาขอโอกาสอะไรจากฉันคะ ค่ะคุณตำรวจ
โอ้ยทีบนะอีทีบ เดินผ่านไปก็จบแล้วปะ เพราะมันโลภของมึงแท้ๆเลยเนี่ย ติดคุกหรือเปล่าวะเนี่ย กระโชกทรัพย์ โอ้ ตาย